ดอกงามๆจ้ะ
จงไว้กันใหญ่เนาะ
ในไว้อยู่ซุ่มนี่
ในหลืบ
<laughs> จากดอกไอ้ โอ้หัวหลุดละอันนี้
ดี จิ้มบ่ได้
อืมยังไม่ได้
ทางพื้นที่มันแคบ
โอ้ดอกหน่อยมันออกมานั่น โอ้ดอกไม่จะดอกงามๆ
จงไว้จงไว้มันน้อยเนาะ
แม่น อ๋ออ๋ออ๋อหัวหน่อยมันเออน่ะหลุดออกมาแล้วหลุด
เอาละ เออจุดเดียว
จุเดียว อืมแต่ดอกงามๆจ้ะ ดอกงามๆ
ดอกตูมอีกดอกงามครับผม นะ
สองจีน้อยจ้ะ
ขาคน
โอ้ขาคือยาวดีแท้ อืมนั่นแหละ งามๆอีกแล้วจ้ะ
ดอกดอกจุ่มเนาะ
จ้า
พอดอกตุ่มมาเอาดอกบานอีกดอกนึงนะครับเนาะ อืมอันนี้แข็งอยู่
แข็งๆอยู่เนาะไอ้ จีน้อยเด้อจ้ะ จงไว้ปานได้กับบ่ใหญ่เนาะ
จากมือแล้วฮะ
สองสามมือนี่แหละอันนี้
บ้า
จีน้อยเพิ่นจ้ะจีน้อยก็ยังหลายอยู่จ้ะ
ไปแล้ว
ไว้เลยเนาะ
หวานกวนเนาะมันเถา
นั่นเถอะ
อืม กวนไม่เสียบางมือ
บ่มี
บ่มีเลย
มื้อนี้บาน โอ้ ขาแม่ บักใหญ่เลย
อืม
อืมกับบ่เฒ่าแล้วจ้ะ
หนักดอกมองครับปานนั้นเนาะมันมันแห้ง กวนเนี่ยครับฝนตกใส่
แต่ละมือเฮ็ดขึ้นบ่ทั่วกันเนาะไอ้ จงไว้ กระดอกน้อยคันมองบ่จงผัดดอกใหญ่ เฮ็ดปวกสองดอกจ้ะ อืมงามอยู่เนาะ
บ่ขึ้นหลายเนาะ จังดอกนี่
สองดอกจ้ะ
เนี่ย ให้เพิ่นเป็นเนี่ย
พี่น้องบ่เบิ่งให้เด้อบัดนี้
เนี่ย
แม่นเบิดจ้ะนี่
แม่นพุ่นเลยเพียเพียโอ้มันออกมือเดียวเนาะพุ่นน่ะ
พูดน่ะ ป้า
ปะกี้ทุพุ่นน่ะ
ด
เอ้า
พูดน่ะนั่นบ่ต้องขางเจ้าไปแม่นเบิดนั่นเลยอ้ายนี่
อยู่ พุ่นทางพุ่นแห่งหลายนะ
นี่จ้ะ
ที่ทั่วไปที่ทั่ว
มีแต่ให้เพิ่นได้จ้ะนี่
มันขึ้นมันเป็นกระตาพุ่นน่ะเนาะ
พูดน่ะ พูดน่ะ พูดน่ะแม่นเบิดจ้ะนะมื้อนี้
อืม
นี่ แม่นแม่นเบิดให้เพิ่นน่ะจ้ะ
เอาปกไว้
ปลูกไว้ปลูกไว้อ้ายมื้อหน้ามาเอา ถ้ามันหอดเฮาเนาะ
พุ่นน่ะ
พูดน่ะกินกือนะมันสิกินก่อนเนี่ย <laughs> สิย่างกินกือบ่ทันนั่นล่ะ
เดี๋ยวนะ
ต้องอยากเฒ่าแท้
อืมบ่เถา
โอ้ ถูกขาดขาด
อยู่บ่ นี่
ไล่บ้าง
นี่ขาวอยู่นี่
อืม
นี่ดอกนี่ดอกนี่
อืม
อืม
อืมได้ก็ได้นะ นกแก้วได้อยู่ดอก
อืม
จีหน่อยจ้ะ เกือบเปื่อยเนาะ เห็ดไข่หอมหน่อยนี่
แข็งบ่ แข็งแข็งเลยเนี่ย
จ้ะดอกนี้
ยังกินค้างมา
ยังกินแล้วมันเลย หลุด
อ๋อไปขอน้อยนี่
บ่เท่าดอกดอกกำลังงามเลย
กระพูเนาะ
โอ้
ไข่เขียว
ดอกตุ่มๆจ้ะ
งามไปเลยแข็งแข็ง โอ้นุ่มกับว่านุ่มมาเลย โอ้ดอกงามเลย
งามจำนี้นะไอ้
หืม
เห็ดไข่จ้าเห็ดไข่ดอกงามๆเลย อืม เห็ดไข่
อืม โอ้
มันแห้งโพดเนาะ ฝนหากระตกใส่เมื่อคืนนี่ด้วยจ้ะ
อืม เอาสามดอกสี่ดอกงามเลยครับผมตุ่ม
ดอกเดียวโคโล
ๆดอก ลงหัวกำพร้าอีกแล้ว เนาะ มีตุ่ม จักดอก
มันจำนั่นละ
โอ้ ถึงฝนเลยกับปิลิขึ้นมานั่นเนาะ
พอได้กินอยู่ นิดหน่อยก็ได้
อืม สองดอก
เห็ดไข่จ้ะ
โอ้
น้ำบ่เนี่ย
เป็นยางขึ้นมาสองคนเนาะบางนึงเนี่ย มันมาเห็นไก่ไก่เห็ด
ไกลปะ มันเอาแต่ดอกบาน
เออ ดอกใดเป็นของเขากับเป็นของเขาก็ละ
แมน ดอกเดียววะ
เนี่ย จะหมุนกำพร้าเนาะ หมุนกระดอกหมุนกระดอก
มันมีหมูเลย
ยังเงินโดนไปพอทีนึง เทละดอก
เหยียบแล้วเนาะดอกนั้น
ไหนโอ้
เด้ <laughs> ดอกใหญ่ไร
อืม ดอกนี้หลายก็ไม่เห็นละ
ดอกน้อยๆนี่เห็นดีขนาด
แล้วก็โผล่ขึ้นเลย
แม่น เก็บเล็กผสมหน่อยจ้ะ
เอา ไม่ได้แกงอยู่ดอก
มองละเล็กมองละหน่อย แต่สิเต็มตาอยู่เด้อนี่แต่ว่าสิลงเมื่อละจ้ะ
เดี๋ยวไปเบิ่งเห็ดไข่มันอีก
มองเลยมองเก่า
หมูเก่านั่นแหละ
จ้ะ
ได้ดอกนั้นมาตื่มอีกดอกหนึ่ง สองดอก สองดอก มันดอกมันใหญ่เนาะ
แม่น เห็ดละโงกหรือเห็ดไส้เดือน
เห็ดละโงกขาว
โอ้ยเนาะเจ้ากับผ้าข่อย ดอกงามๆอยู่เด้อจ้ะนี่
งามเนาะ
จ้ะ
สองดอก โอ้ดอกบอลดอกแข็งอยู่
ดอกแข็งขาบ่ได้อ่ะบ่เอาขา
อืม
สองดอกจ้าเห็ดไข่เด้อจ้ะ
อืม
งามอีกดอกจ้ะ
งามเนาะ
มาเบิ่งยอดเห็ด ที่ใดที่หมายเมื่อนี้จ้า
เป็นเห็ดรวมเนาะ
จ้าเห็ดร่วมเห็ดตะไคร้เห็ดละโงกจ้ะเห็ดดินก็มีปลาปลายแล้วจ้ะ เห็ดน้ำแป้งอะไรเห็ดนาขาวก็มีหน่อยๆเนาะไอ้มันก็บ่ท่านหลายปานใด
เห็ดไอ้ตะไคร้หลายกว่า
จ้ามีแต่เห็ดตะไคร้ พ่อจีหน่อยๆไว้หลายหลายจ้ะแต่บ่รู้ว่าเฮาสิได้มาอีกบ่เนาะ
ทันเพิ่นบ่ จักสิได้มาบ่
เออสิได้มาสิได้มาบ่แล้วก็มันสิทัน
ทันเขาเจ้าบ่เนาะ
ตัวกี้กือตัวกี้กือแล้วรถนะ <laughs> จ้าคลิปนี้ก็มีความหมายคือเก่าละจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อจ้าพอกันใหม่คลิปหน้า โอ้มื้อนี้เฮาลืมสวัสดีแล้วตั้งแต่เฮาเปิดคลิปมามาลาเลยล่ะ
ครับ
จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า แต่ว่าเห็ดตะไคร้กำลังเริ่มออกหลายจ้ะ
มีความหมาน ประมาณเนี้ยใครเนี่ยพอได้อยู่ได้กินถึงเก่าแล้วครับผม
จ้า จ้า